มะม่วงสุกๆแบบนี้ ต้องทำส้มแผ่นจ้า ไปทำส้มแผ่นกัน เมื่อเราล้างมะม่วงเสร็จแล้วเราก็นำมาปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะจ๊ะ เอาแต่เนื้อนะ ปอกปอกปอกเข้าไป เสร็จแล้วก็มาใส่หม้อแบบนี้แล้วนำไปเคี่ยว เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะจ๊ะ จนเนื้อเขาเละออกจากเม็ด เสร็จแล้วเราก็นำไปปั่นให้เป็นเนื้อแบบนี้นะ แล้วก็นำมาละเลงตากแดดกันได้เลยจ้า อยากจะได้แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ แล้วแต่เราเลยนะว่าขยันหรือว่าขี้เกียจนะ ส่วนตัวขี้เกียจทุกคนก็เลยทำเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะ ใครที่ขยันก็ทำเป็นแผ่นเล็กๆได้เลยจ้า ตากไว้แบบนี้นะ เมื่อเราตากแดดจนเขาได้ที่แล้วก็นำมาแกะออกได้เลยจ้า ถ้าอยากจะได้แห้งๆก็ตากสัก2แดดนะ แต่ว่าใครที่ชอบกินแบบอ่อนๆแนะนำก็วันเดียวก็พอทุกคน เรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วเราก็นำมาม้วนรับประทานได้เลยนะจ้า แบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ม้วนม้วนม้วนเข้าไปเลยจ้า ทานตอนหน้าร้อนนะทุกคน หวานชื่นใจ เก็บไว้กินได้นานเลยนะจ๊ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเรา วิธีการถนอมอาหารแบบนี้เขาเรียกว่าส้มแผ่นเลยจ้า
งานไม่มีครับป๊อต
ขั้นตอนต่อมาก็ถึงเวลาชิมจ้า ไปกินกันเลย หวานชื่นใจจ้า เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกหนึ่งอย่าง ก็คือส้มแผ่นนะจ๊ะ แถวบ้านเรียกอะไรกันเอ่ย แถวนี้เรียกส้มแผ่นจ้า อร่อย หวาน เป็นไงลูก
อร่อย
หวานชื่นใจปะ
หวานมาก